เมื่อกี้คนไข้เมื่อกี้มาบอกผมนะครับมีก้อน 3.5 เซนที่เต้านมหมอผ่าตัดเรียบร้อยแล้วยอมเพราะว่าตอบสนองต่อฮอร์โมนนะครับแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองไม่เจอเชื้อเนี่ยเขาจะเป็นมะเร็งได้แค่ไหนนะครับเราก็มาดูนะครับ ถ้าเขาเป็นชนิดอื่นเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งก็อยู่ประมาณนี้นี่คือระยะเวลาจาก0ปีถึง10ปีตอนที่มาถามผมเมื่อกี้เป็นปีที่1เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของเขาเนี่ยจะเป็นสูงสุดในช่วงประมาณ 4-5 ปีแรกจนกระทั่งถึง10ปีเลย เป็นมะเร็งเต้านมเราต้องติดตามคนไข้ไป12ปีโอกาสหายขาดถึงจะเยอะเส้นถึงจะใกล้ถึงจะเหลือน้อยที่สุดแต่ถ้าเป็นมะเร็งที่ไตรโลปะโอกาสเป็นซ้ำสูงสุดคือ 3-5 ปีแรกเนี่ยนะครับเพราะคนไข้เมื่อกี้ที่บอกผมพอดีผมลืมชื่อท่านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านอยู่ปีหนึ่งปีที่หนึ่งเห็นว่าอัตราเสี่ยงจะสูงขึ้นอีกนะครับเป็นปีที่1ของการเป็นมะเร็งไม่ได้รักษาอะไรเลยต่อยเขาหมดเลยนะครับก้อน 3.5 เซนเนี่ยระวังนะครับว่าท่านจะเจอแบบนี้ ลอกกราฟอันนี้ไว้เตือนใจนะครับแล้วก็ไปดูตัวเองคอยระวังนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้อย่าให้กินฮอร์โมนเพราะว่าความเสี่ยงของท่านถึง12ปีถึงแม้ไม่ใช่ไตรโลปะเป็นชนิดที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนก็ตามนะครับ เวลาเกิดจะไปไหนล่ะทำไมทำอะไรทำให้คนไข้ตาย มันกระจายไงกระจายไปไหนมะเร็งเต้านม 30-50% ขึ้นสมองขึ้นสมองตายในกี่เดือน3เดือนถ้าไม่รักษาถ้ารักษาก็จะอยู่ได้นานบางคนก็อยู่ได้เป็นปีนะครับต่อไปไปไหนไปปอดนะครับร้อยละ 50-75% เข้าปอดตายในเวลาเท่าไหร่ 3-6 เดือนตายจากอะไร การหายใจล้มเหลวอยากรู้ทรมานยังไงเอามือบีบจมูกดูอีก5นาทีมาบอกผมว่าทรมานแค่ไหนลองดูก็ได้นะครับว่าทรมานแค่ไหนนี่คือออกซิเจนไม่มีเลยเป็นเวลาเป็นวันๆคืนๆว่าทรมานขนาดไหนนะครับ อาจจะลุกลามขึ้นที่หน้าอกนะฮะดูหน้าอกตัวเองด้วยนะครับว่ามีก้อนมีขึ้นมาเจอได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยไปที่ตับ 50-75% อัตราตายก็ประมาณ 70 30-5 โอกาสเกิดโรค 50-75% เข้าตับและถ้าเข้าตับแล้วจะตายในเวลาประมาณ3เดือน6เดือนใกล้เคียงกันนะครับตับนี่สำคัญมากนะตับหัวใจตับปอดนี่สำคัญมากกระดูกเนี่ยโอกาสเข้ากระดูกถึง 80% 60-90% แต่กระดูกแล้วตายช้าอัตราเฉลี่ยที่ตายคือ1ปี ผมจะเน้นเยอะนะครับเรื่องของการตายเพราะว่าเราป้องเป็นการตายที่เราป้องกันได้ อย่าไปต่อให้เขาเยอะไม่รักษาอย่างน้อยก็กินฮอร์โมนก็ยังดีนะครับ นั่นนี่ก็คือลักษณะของมะเร็งที่กระจายเวลามะเร็งตายตายจากการแพร่กระจายมะเร็งเต้านมนี่วิ่งเก่งมากถ้าวิ่งเก่งเนี่ยวิ่งไปสู่ที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับเป็นได้ทุกที่เลยเยอะมากเห็นไหมครับอัตรานี่เกินครึ่งนะถ้ารวมหมดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปต่อให้เขาเยอะไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มทำไมมะเร็งไม่เข้าหัวใจล่ะหัวใจไม่เข้าล่ะเข้าแต่ปอดทำไมไม่เข้าหัวใจอ่ะใครสงสัยไหม ทำไมมะเร็งไม่ชอบเข้าหัวใจอ่ะ ฮะ หรือว่ามันมีหลายใจเลือกไม่ถูกจะไปใจไหน โอเคหนึ่งหัวใจบีบตัวตลอดเวลาถูกต้องสองทำไมหัวใจถึงไม่เข้าทำไมมะเร็งเข้าหัวใจน้อยมากใช่ไหมครับเข้าได้นะแต่เจอน้อยถ้าไปก็ไปแค่เยื่อหุ้มหัวใจไปเข้าไปในเนื้อยาเพราะกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงนะครับมันต้องสูบฉีดออกซิเจนตลอดเวลาเลยเนี่ยทำให้มะเร็งเนี่ยมันแทบจะไปเกาะไม่ได้เลยเข้าไปไม่ได้เขาแข็งแรงมากเขาบีบตัวตลอดเวลาเข้าไปแล้วเวียนหัวอยู่ไม่ได้เลยหัวใจก็เลยเป็นตำแหน่งที่มันไปน้อยนะครับที่อื่นไปได้หมดอะที่อื่นมันอยู่นิ่งๆไงยิ่งกระดูกนี่อร่อยสุดมันกระดูกไป 80% มะเร็งชอบกระดูกว่ามันอร่อย ไม่เชื่อได้กลับไปลองกินดูนะครับ KFC อร่อยดีกิน KFC จะเป็นมะเร็งอะไรKFC เป็นมะเร็งอะไรเมื่อวานผมก็กินมาแล้วคิดว่าถ้าใครชอบกิน KFC คิดว่าท่านจะมีความเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งอะไร KFC เป็นอะไรไก่ทอดไก่ทอดมีอะไรน้ำมัน น้ำมันทำให้เป็นมะเร็งอะไรจาก หนึ่งมะเร็งลำไส้ลำไส้ใหญ่มะเร็งกระเพาะอาหารแล้วก็กิน KFC เยอะๆทำให้อ้วนอ้วนปั๊บเป็นอะไร เต้านม ใช่ไหมครับมีอะไรเยอะแยะมดลูกเยอะแยะไปหมดนะฮะ KFC ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใช่ไหมอาจารย์มโนเดี๋ยวผมมาพูด ตอนนี้เรามาดูการกลับเป็นซ้ำของมะเร็งนะครับมะเร็งที่ร้ายแรงที่สุดกับมะเร็งเต้านมเนี่ยคือมะเร็งไตรโลปะที่ผมเอารูปนี้ให้ดูคือรู้แค่เป็นมะเร็งเต้านมไม่พอต้องแยกชนิดเลยว่าเป็นชนิดไหนชนิดร้ายที่สุดคือ triple negative นะครับอัตราเป็นซ้ำเฉพาะที่สูงสุดอัตราที่จะแพร่กระจายทำให้ก็ตายเนี่ยสูงมากจริงๆตัวที่สูงกว่านั้นคือมะเร็ง HER2 ผมมาวิดีโอ การพัฒนายาต้านยีนมะเร็ง HER2 ให้ทางอาจารย์มโนไว้ใครสนใจมาเปิดดูนะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆโดยดร.เดนิส สลามอนที่ UCLA เป็นคนที่เขาทำวิจัยจนกระทั่งได้ยาต้านยีนมะเร็ง HER2 ช่วยชีวิตคนไข้ที่เป็นมะเร็ง HER2 ได้ถึง 50% เพราะฉะนั้นมะเร็ง HER2 ตอนนี้ไม่ร้ายแรงเพราะเรามียารักษาตามเป้าหมายตอนนี้มะเร็งที่ร้ายแรงสุดคือมะเร็งชนิดไตรโลประหรือ triple negative breast cancer ตรวจอะไรไม่เจอเลย ER negative PR negative HER2 negative ร้ายแรงที่สุด เนี่ยต้องรู้ยี่ห้อนะก็เป็นมะเร็งยี่ห้อไหน คนไข้เมื่อกี้เขาเป็นชนิดตอบสนองต่อฮอร์โมนนะครับที่เมื่อกี้บอกผมว่าก้อน 3.5 เซน ER positive ก็เป็นชนิดที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนและไม่ใช่ HER2 ใช่ HER2 แล้วก็รักษาง่ายหน่อยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเราจะต้องรู้จักวิธีถอดรหัส DNA เพราะว่าเมื่อปีคริสตศักราช 2003 นะครับก็คือประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ย มีอภิโครงการมหาโปรเจกต์โครงการใหญ่สุดนะครับในโลกนี้ที่เคยทำวิจัยมาคือโครงการถอดรหัส DNA ของมนุษย์สำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่ามนุษย์เราที่อยู่เนี่ยแม่พิมพ์ของชีวิตเขาเป็นอย่างไรเราทำนายได้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นและหลังจากปีคริสตศักราช 2003 ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเริ่มถอดรหัส DNA ของมะเร็งทุกชนิดในโลกนี้แล้วและตอนนี้เนี่ยตีพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วมะเร็งปอดก็มีแล้วมะเร็งเต้านมก็มีแล้วมีอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นอนาคตต่อไปการรักษาจะเป็นการรักษาแบบการแพทย์ปัจเจกบุคคลหรือการแพทย์เฉพาะบุคคลที่เรียกว่า PHC Personalized Health Care และ Personalized Cancer Care คือต้องตรวจ DNA เพราะอนาคตต่อไปเนี่ยถ้าพวกเรายังมีชีวิตถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าผมไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็เขาจะไปถึงไหนก็จะมีชิปเหมือนโทรศัพท์มือถือมาถึงไปร้านขายยาก็เสียบปืด DNA เป็นแบบนี้จะจัดยาอะไรจัดยาตาม DNA เลยอนาคตจะเป็นอย่างนี้แน่เพราะว่าเรารู้รหัสทุกอย่างในมนุษย์แล้วยาจะตรงตาม DNA เลยนะมะเร็งเต้านมเราตรวจได้ตรวจอย่างเงี้ยเราจะแยกมะเร็งเป็นหลายชนิดเลยตามลักษณะ DNA แถมยังบอกความเสี่ยงของการเป็นซ้ำได้คนไข้เมื่อกี้ที่มาหาผมเนี่ยก้อน 3.5 เซนไม่เข้าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าความเสี่ยงสูงแค่ไหนเรียก recurrence score สามารถเอาก้อนมะเร็งเนี่ยไปตรวจ DNA แบบเนี้ยแล้วเขาจะให้คะแนนมาถ้าคะแนนน้อยกว่า 18 โอกาสเป็นซ้ำก็น้อยอาจจะไม่ต้องให้คีโมถ้าคะแนนเกิน 30 ก็อันตราย 18 ถึง 30 ก็มีความเสี่ยงปานกลางสามารถถอดรหัส DNA เพื่อเลือกยาที่รักษาตามเป้าหมายหรือเลือกหรือบอกได้ว่าความร้ายแรงที่เป็นซ้ำมากน้อยแค่ไหน มะเร็งเกิดได้อย่างไร นะครับเห็นไหมเมื่อกี้ผมตอนแรกเลยผมบอกว่ามะเร็งเนี่ย คุณหมอฮิปโปเครติสเขาบอกว่าเขาใช้ชื่อว่าคาซิโนสแปลว่าขาปูเห็นไหมครับมันจะเป็น เส้นๆเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเป็นขาของปู สมัยนั้นไม่มีกล้องจุลทรรศน์เนี่ยไม่ทราบว่าเขาทราบได้ยังไงนะครับว่ามะเร็งมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย มะเร็งมีลักษณะพิเศษ10อย่างนะครับเรียกทศลักษณ์แห่งมะเร็งวิทยามี10อย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย10อย่างที่เป็นเป้าหมายในการรักษาทั้งสิ้นผมต้องขอโทษเขียนเป็นภาษาอังกฤษพวกนี้เป็นผลงานวิจัยที่โรงพยาบาลจุฬานะครับที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมทำและตีพิมพ์ในทศลักษณ์ของมะเร็งเนี่ยในวารสารต่างประเทศเนี่ยก็มาให้ดูนะครับมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเจริญเติบโตอย่างไร้การควบคุมมันจะโตขึ้นเรื่อยๆเลยตอนนี้เรารู้ว่าตัวที่ควบคุมคือยีนก่อมะเร็งแต่มียายับยั้งยีนก่อมะเร็งในจุฬาที่ห้องยาเนี่ยมียาต้านยีนมะเร็งเนี่ย10 กว่ายี่ห้อมีขายอยู่นะครับ ต่อมาทำให้ เกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน Cancer Metabolism ผิดปกติคือพลังงานการใช้พลังงานผิดปกติที่มีตัวอย่างเล็กน้อยตอนนี้ยังไม่มียารักษานะครับไอชีวจิตที่บอกกินอาหารและป้องกันมะเร็งเนี่ยมันคืออันเนี้ย1 ใน 10 ทศลักษณ์ของมะเร็งวิทยาคือการยับยั้ง Cancer Metabolism แต่ทางการแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่มียาแต่รู้ว่ามะเร็งเนี่ยใช้พลังงานผิดปกติเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู เซลล์มะเร็งจะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเจริญเติบโตต่อเนื่องเลยมะเร็งเต้านมชนิด HER2 เจอ15%เนี่ยเจริญเติบโตโดยยีน HER2 มันจะกระตุ้นให้เซลล์เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นพอเราไปยับยั้งยีน HER2 มะเร็งตายเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมะเร็งเนี่ยยังเป็นอมตะไม่ตาย ในห้องนี้ใครอยากเป็นสาว 2,000 ปีมากครับอยากเป็นแม่สาว 2,000 ปีสวยเลยหน้าไม่เหี่ยวไม่ต้องไปร้อยไหมทองด้วย รู้ไหมครับทำไงทำไงอะไรเป็นเคล็ดลับ ของความแก่ มีใครรู้จักเทโลเมอเรสไหมเทโลเมอเรส ไม่ต้องไปใช้เครื่องสำอาง E2D หรอกครับของเกาหลีไม่จำเป็นนะถ้าเรารู้เคล็ดลับเนี่ย เทโลเมอเรสก็คือน้ำย่อยหรือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ต่อสาย DNA ให้กับ รหัส DNA ไม่ให้มันสั้นลงการที่เราความลับของความแก่คือ DNA เราสั้นลงสั้นลงเวลาแก่ในที่สุดมันแบ่งตัวไม่ได้เซลล์มันก็ตายไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี เทโลเมอเรสที่เพิ่มปริมาณตลอดเวลาเราก็สามารถที่จะอยู่เป็นสาว 2,000 ปีได้สวยตลอดกาลแต่นักวิทยาศาสตร์ก็รู้เขาเรียกเทโลเมอเรสนะครับแต่ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงไม่เอามาใช้ล่ะ เพราะมะเร็งมันใช้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าขืนเอาเทโลเมอเรสมากระตุ้นให้หน้ามันตึงนะมะเร็งก็สบายเลยเจริญเติบโตด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำไม่ได้เพราะว่าเขาใช้กลไกเดียวกันคือความเป็นอมตะ ความเป็นอมตะใช้เทโลเมอเรสตอนนี้เราทราบแล้วนะครับอันนี้ก็ผมก็มี paper เทโลเมอเรสใน มะเร็งหูดนะครับในมะเร็งปากมดลูกเนี่ยตีพิมพ์ไปเรียบร้อยใน British Journal of Cancer ปี 1998 ใครสนใจก็ไปอ่านได้นะครับ อันหนึ่งก็คือมะเร็งจะมีความไม่มีเสถียรภาพของจีโนมคือมันจะกลายพันธุ์ตลอดเวลามันไม่เสถียรเขาไม่เสถียรกลายพันธุ์พอกลายพันธุ์เรื่อยๆมันก็ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้มะเร็งเนี่ยเขาเก่งเราไล่จับก็ไม่ทัน ทำไมมะเร็งรักษายากล่ะเพราะว่าเขาเกิดจากตัวเราเขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อให้ยาอะไรไปเธอเราคือมะเร็งตายเราก็ตายด้วยเพราะว่า DNA เขาเหมือนกับเรามาก เหมือนตัวใครดูหนังเอเลี่ยนเนี่ยเข้าไปเจริญเติบโตในท้องแล้วงอกมาเป็นเด็กนะมันแบบเดียวกันเลยครับตัวเอเลี่ยนแบบเดียวกันเลยแล้วเขามี DNA ของเราหมดเลยเพราะฉะนั้นรักษายากมาก แล้วมันแถมมันยังกลายพันธุ์ได้ฉลาดมากกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลาด้วย แต่มีการลุกลามแพร่กระจาย มะเร็งเนี่ย ลักษณะพิเศษของมะเร็งคือถ้ามีก้อนเนื้อเนี่ยเมื่อกี้มีผู้เข้าฟังบรรยายบอกถามว่าไอ้ก้อนเนื้อนี่เป็นมะเร็งได้ไหมหรือเป็นเนื้องอกธรรมดาเราจะวิธีแยกกันวิธีหนึ่งคือดูการแพร่กระจายถ้ามันแพร่กระจายบอกได้เป็นมะเร็งถ้ามันไม่แพร่กระจายอยู่กับที่นิ่งๆไม่เจริญเติบโตเป็นเนื้อไม่ร้าย นะครับแล้วก็มะเร็งเนี่ยจะมีการอักเสบตอนนี้ก็พบว่าการอักเสบทำให้เป็นมะเร็งเช่นเป็นแผลเรื้อรังที่ขาหลายๆปีกลายเป็นมะเร็งผิวหนังก็ได้นะครับ แอสไพรินพวกเรารู้จักแอสไพรินไหมครับของบริษัทไบเออร์เนี่ยเป็นยาป้องกันมะเร็งที่ลดอัตราตายจากมะเร็งหลายชนิดเลยมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่กลไกอันหนึ่งที่เขาช่วยได้คือลดการอักเสบ ยาแอสไพรินเนี่ยสามารถจะลดอัตราการเป็นมะเร็งได้อันนี้ที่สำคัญมากคือยับยั้งเส้นเลือดหยุดยั้งมะเร็งมะเร็งจะมีเส้นเลือดเข้าไปเลี้ยงเยอะเขาจะปล่อยสารมากระตุ้นให้สร้างเส้นเลือดเพราะมะเร็งมันกินจุมันต้องอยู่ได้แล้วมันต้องแพร่กระจายเพราะฉะนั้นเขาก็ปล่อยสารมากระตุ้นให้เส้นเลือดมาเลี้ยงเขาเขาจะได้มีอาหารมีออกซิเจนแล้วก็แพร่กระจายได้เพราะถ้าเรายับยั้งเส้นเลือดเราหยุดยั้งมะเร็งได้มียาในห้องยาโรงพยาบาลจุฬา 2-3 ตัวที่ยับยั้งเส้นเลือดหยุดยั้งมะเร็ง มะเร็งเป็นอมตะไม่ตายตอนนี้เรารู้ว่าเซลล์เนี่ยมันตายได้นะเขาเรียกว่า เป็นโปรแกรมที่ทำให้เขาตายการตายของเซลล์มี2อย่าง1ตายจากเน่าสลายอันที่2ตายจากโปรแกรมที่ยีนควบคุมให้ตายเรียก apoptosis ตายจากการเน่าสลายตัวอย่างเช่น มีผู้ชายคนหนึ่งเจ้าชู้มากมีแฟนเยอะแยะมีเขาเรียกอะไรมีกิ๊กเยอะแยะเลยวันดีคืนดีเดินมาโดนกิ๊กเอาน้ำกรดสาดใส่หน้าเซลล์ที่หน้าเขาตายเขาเรียกว่าตายจากการเน่าสลายหรือ necrosis แต่ถ้าตายแบบมะเร็งเนี่ยเรียก programmed cell death หรือว่า apoptosis อันนั้นจะมียีนมาควบคุมตอนนี้เรามียาที่มา ควบคุมยีนมะเร็งบอกให้ยีนมะเร็งให้เซลล์มะเร็งมันตายได้ apoptosis เคมีบำบัดก็ฆ่าเซลล์มะเร็งผ่าน apoptosis หรือ programmed cell death หรือการตั้งโปรแกรมให้เซลล์มันตายนะครับมะเร็งเนี่ยมันจะดื้อมันไม่ยอมตายมันจะมียีนที่ควบคุมไม่ให้เขาตาย และมะเร็งนั้นจะต้องปล่อยสารทำลายภูมิคุ้มกันมะเร็งอยู่ในร่างกายเราได้ต้องไม่ต้องหลุดรอดจากภูมิคุ้มกันถ้าร่างกายเราจะมีภูมิคุ้มกันเหมือนทหารทำลาย เชื้อโรคเซลล์ที่สำคัญก็จำง่ายๆชื่อ CD8 Cytotoxic CT Lymphocyte เจาะเลือดได้ นะที่โรงพยาบาลต่างๆเจาะได้ เจาะเหมือนโรคเอดส์เจาะเลือดได้ CD8 อันที่2คือ CD56 หรือ Natural Killer Cell สองตัวนี้สำคัญที่สุดมันจะกินมะเร็งเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเป็นมะเร็งเดี๋ยวใครจะเป็นพวกมะเร็งมั่ง สมมติถ้าคุณเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายคุณจะหลุดรอดจากการถูกภูมิคุ้มกันทำลายจะไม่ถูก NK cell หรือ Natural Killer Cell ทำลายไม่ถูก Cytotoxic Lymphocyte ทำลายจะทำยังไงเราจะต้องแฝงตัวยังไงแบบโจรใต้ทำยังไงถึงไม่ถูกทำลายเดี๋ยวช่วยบอกผมนิดนึงทำไงครับจะป้องกันยังไงถ้าเราคิดว่าเราตีต่างว่าเราเป็นเซลล์มะเร็งเราจะหลุดรอดจากภูมิคุ้มกันยังไงทำยังไงได้บ้าง
เลียนแบบเซลล์มะเร็งอันนั้นนะคะ
หนึ่งเลียนแบบเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นก็คือเลียนแบบเซลล์ปกติเพนก็แยกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เก่งมากถูกต้องแต่อันนั้นมีอะไร